หันมาทีนึง
หันมา
เอหันมา
คนไทยกำลังรอดูว่ากระทง
ชายหญิงสนุกกันจริง
จุดให้กันครับ
ลอย เอ้า
ลอยลอยกระทง
เอ้า
ลอยกระทงกันแล้ว
ขอเชิญน้อง
เกี่ยวออกมาแล้วบอก
ว้าว
ลอยกระทง
เอ้า
ลอยลอยกระทง
บุญจะส่ง
ให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้
ใจ
เออ
เต็มใจ
เราทั้งหลาย
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
วันเพ็ญสิบสองน้ำทะเลเต็มตลิ่งน้ำสิใจ เนี่ยไม่ร้องเลยนะ ไม่ร้องเลยนะ
ถ้าไม่ร้องก็ยืนโพสสวยๆค่ะ
โห ของเรากระทงเราไม่เหมือนกันอายุ นู่นของยูนู่น ชน
ของเกลโตกว่าเพื่อน
ใช่ ทำไมของเกลใหญ่กว่าเพื่อนอ่ะ
ของของพายุก็ใหญ่กว่า
คือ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 
ไหนยุ
ไม่เป็นไรหรอก
ของสายฟ้าก็ใหญ่กว่าด้วย
ไม่เป็นไรหรอก
No.
อยู่ที่แรงอธิษฐาน
ของแก้วสีชมพูของพี่สายพี่ฟ้าสีฟ้าทั้งหมดเลยสองอัน พี่ฟ้าของเกลสีชมพูอันเดียว
โอ้เหรอ อุ้ยดูนู่นเขา cameraman นู่น
แล้วเดี๋ยวอีกกะละมังนึงนะ
Yes.
อ่ะ พี่สายถ่ายให้ยุหน่อย ยุหันไปให้พี่สายถ่าย
เกลคว่ำอีกปีแล้วเหรอ การกลับมาของการคว่
ลายเกม
ซ่อมให้แล้ว
โอเค เหมือนเดิมแล้ว
ำกรรมการอึ้งมาก
จะลาแม่ อธิษฐาน อธิษฐานกันแล้ว
ทุกคนมองพระจันทร์ขอพรจากพระจันทร์อยากได้อะไรขอพรจากพระจันทร์เลยครับ
อธิษฐานนะ
เดี๋ยวสั่ง อธิษฐานเสร็จแล้ว ของสายฟ้าก็คว่ำเลย สายฟ้าไปลอยกับพายุปะ
เกลขอสายอยู่ด้วยไม่ได้เหรอ
เอ้ยจะเหมือนเลย
มอสกับมอสกับเอ้ยไม่ใช่ไอ้กับเกลใครสวยกว่ากัน
เกลแล้วแหละแหม
ต้องให้โลกรู้ต้องให้โลกรู้
ว้ายเกลเหมือนเลย
เกลมายืนนี่
ยืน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 
ยืน
นี่นี่นี่
หันมา
หันมาหันมา
หันมา
เออ
ไหนทำหน้าเหมือนกันปะยิ้มยิ้มยิ้ม เหมือนปะมอส
ไอ้